สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากในคลิปรวมดราม่าและความล้มเหลวในปี สองพันยี่สิบสี่ ผมบอกไว้ว่าถ้ามีคนสนใจ ผมจะทำเรื่อง Nintendo ฟ้อง Palworld แต่ณปัจจุบันวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การฟ้องร้องระหว่าง Nintendo และ The Pokémon Company กับทาง Pocketpair ที่เป็นเจ้าของ Palworld ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากนัก ผมเลยจะขอเล่าความเป็นมา และการฟ้องร้องที่ Nintendo เคยฟ้องเกมประเภทที่ใกล้เคียงกับเกมโปเกมอน โดยในคลิปนี้จะพูดถึงการฟ้องร้องที่มีความเกี่ยวข้องกับ ไอ พี ของโปเกมอนเท่านั้น อาจมีการแทรกความเห็นกับเนื้อหาที่ใกล้เคียงไว้ด้วย ถ้ามีความผิดพลาดประการใด หรือความเห็นผมไม่ถูกใจใคร สามารถบอกผมได้ในคอมเมนต์นะครับ
ねえねえ、私のポケットモンスターと勝負しない？
เรามาทำความรู้จักคร่าวๆกับเกมโปเกมอนก่อนดีกว่า โปเกมอนเป็นแฟรนไชส์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งเริ่มต้นจากวิดีโอเกม และขยายไปสู่สื่อหลายๆรูปแบบ เช่น อนิเมะ การ์ดเกม และภาพยนตร์ โปเกมอนถูกสร้างขึ้นโดยซาโตชิ ทาจิริ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากงานอดิเรกสะสมแมลงในวัยเด็กของเขา ผู้เล่นจะรับบทเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ โดยมีเป้าหมายในการจับและฝึกฝนโปเกมอน เพื่อเติมเต็มสมุดภาพโปเกมอน หรือที่เรียกว่าโปเกเด็ก และกลายเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ เกมแรกของซีรีส์โปเกมอนคือ Pocket Monster Red and Green วางจำหน่ายในญี่ปุ่นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก บนเครื่องเกมบอย ระบบการเล่นไม่มีอะไรมาก เราจะเริ่มเกมโดยให้เลือกโปเกมอนได้ สาม ตัวจาก สาม ธาตุ แล้วลุยไปในโลกของโปเกมอน เราสามารถจับโปเกมอนมาเพิ่มได้โดยการต่อสู้กับโปเกมอนที่เราพบเจอในป่า โดยต้องสู้ให้มันเลือดเหลือน้อยที่สุด จึงสามารถปาบอลเพื่อจับได้ โปเกมอนของเราจะ level up ผ่านการต่อสู้กับผู้เล่น หรือโปเกมอนที่เราสุ่มเจอใน map เนื้อเรื่องของเกมเป็นเส้นตรง โดยผู้เล่นต้องเดินทางผ่านภูมิภาคต่างๆ ต่อสู้กับหัวหน้ายิม และเข้าร่วมการแข่งขันในโปเกมอนลีกเพื่อเป็นแชมเปี้ยน นี่เป็นระบบหลักที่มีในทุกๆภาคของเกมโปเกมอน โดยอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกมโปเกมอนประสบความสำเร็จ ก็คงเป็นเหล่าโปเกมอนที่ทั้งมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ ยกเว้นอีนี่ไว้ตัวหนึ่งนะครับ ผมเข้าใจว่ารูปลักษณ์เป็นเรื่องของความชอบ แต่แบบฟลามิงโก้อะนะ แล้วไม่เปลี่ยนดีไซน์ด้วยนะ โอเคต่อ เกมโปเกมอนจึงเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแฟรนไชส์คู่บุญกับ Nintendo มาอย่างช้านาน ความสำเร็จเป็นหอมหวานเสมอครับ หลังโปเกมอนเปิดตัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็มีเกมมากมายที่ต้องการเลียนแบบ หรือบางเกมก็ไปดื้อๆเลย ทางปู่นินและ The Pokemon Company จึงพยายามพิทักษ์ทรัพย์สินของพวกเขาในการฟ้องร้องเกมเหล่านั้น แต่เอาจริงๆตามไทม์ไลน์ Nintendo โดนฟ้องก่อนนะนะ
Deep within a Transylvanian mountain.
ในปี สองพัน บริษัท Morrison Entertainment ฟ้อง Nintendo และ The Pokemon Company โดยอ้างว่าแฟรนไชส์โปเกมอนละเมิดเครื่องหมายการค้าและแนวคิดของ Monster in My Pocket ซึ่งเป็นแฟรนไชส์ของเล่นและการ์ดเกมที่พวกเขาพัฒนา โดยอ้างว่าชื่อ The Pocket Monster และแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่สามารถสะสมได้ มีความคล้ายคลึงกับเกมของเขาอย่างมาก แต่ทาง Nintendo และ The Pokemon Company แย้งว่าชื่อ Pocket Monster และแนวคิดของเกมแตกต่างจาก Monster in My Pocket อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในรูปแบบด้านการเล่นและการนำเสนอ โดยผลลัพธ์ศาลตัดสินในทาง Nintendo และ The Pokemon Company ชนะคดี โดยตอนนั้นศาลระบุว่าเกมทั้งสองไม่มีความคล้ายคลึงเพียงพอ ที่จะถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเครื่องหมายการค้าได้ ถือเป็นชัยชนะครั้งแรกของทางโปเกมอน ข้ามมาปี สองพันสิบหก กับโปเกมอนยูเรเนียมและโปเกมอนเอสเซนเชียล โปเกมอนยูเรเนียมเป็น fan project ที่สร้างขึ้นโดยชุมชนผู้รักโปเกมอน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงปี สองพันสิบหก แต่โครงการนี้ก็ถูก Nintendo และ The Pokemon Company สั่งให้ยุติการพัฒนาและเผยแพร่ เนื่องจากละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของพวกเขา โดยในภาค fan-made นี้ เกมตั้งอยู่ในภูมิภาคใหม่ที่ชื่อแทนดอร์ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ตัวเกมมีโปเกมอนใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นโดยแฟนๆจำนวนถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ตัว แม้ระบบต่างๆจึงเหมือนเกมหลัก แต่มีการเพิ่มระบบโปเกมอนนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์พิเศษที่ได้รับผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสี ซึ่งหลังเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก เกมมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งภายในเวลาอันสั้น แถมยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best Fan Creation ในงาน The Game Awards สองพันสิบหก ซึ่งถูกถอดออกจากการนำเสนอชื่อโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ หลังจากเปิดตัวไม่นาน Nintendo ส่งคำสั่ง ดี เอ็ม ซี เอ ไปยังเว็บไซต์ที่เผยแพร่ลิงก์ดาวน์โหลดของเกมโปเกมอนยูเรเนียมเพื่อให้ลบออก ดี เอ็ม ซี เอ หรือ Digital Millennium Copyright Act เป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ของสหรัฐอเมริกา ที่ช่วยปกป้องเจ้าของลิขสิทธิ์ในยุคดิจิตอล โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ เช่นเพลง วิดีโอ เกม และเนื้อหาอื่นๆ เช่นถ้ามีคนอัปโหลดวิดีโอที่ใช้เพลงของศิลปินโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงสามารถส่งคำร้อง ดี เอ็ม ซี เอ ไปยัง YouTube เพื่อลบวิดีโอนั้นออกได้ หลังจากนั้นทีมพัฒนาโปเกมอนยูเรเนียมตัดสินใจหยุดเผยแพร่และพัฒนาเกมเพิ่มเติม โดยระบุว่าต้องการเคารพความต้องการของ Nintendo แม้ทีมพัฒนาหลักจะหยุดทำงานแล้ว แต่ชุมชนแฟนๆ ได้สร้างเว็บไซต์ใหม่เพื่อสนับสนุนเกม เช่นการแก้ไขข้อบกพร่อง และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง อีกอันที่ถูกฟ้องในปีเดียวกันนั่นก็คือ Pokemon Essential Pokemon Essential เป็นชุดเครื่องมือที่รวมโค้ด กราฟิก และระบบต่างๆของเกมโปเกมอนไว้ เช่นระบบต่อสู้ การจับโปเกมอน และระบบเดินทางในแผนที่ไว้ สร้างโดย อาร์ พี จี Maker เอ็กซ์ พี โดยจุดประสงค์คือช่วยให้แฟนๆ สามารถสร้างเกมโปเกมอนของตัวเองได้ง่ายขึ้น ในเดือนกันยายน สองพันสิบหก Nintendo ส่งคำสั่ง ดี เอ็ม ซี เอ ให้เว็บไซต์ที่เผยแพร่ Pokemon Essential ลบเนื้อหาออกให้หมด โครงการถูกยุติอย่างสมบูรณ์ และเว็บไซต์หลักของ Pokemon Essential ถูกปิดตัวลง อีกหนึ่งเกมที่โดนฟ้องเหมือนกันก็คือเกม Pocket Monster Reissue เป็นเกมมือถือแนว Turn Based ที่พัฒนาโดยบริษัทจีน หก แห่ง และเปิดตัวในปี สองพันสิบห้า เกมเนี่ยผมก็เคยเล่น และเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเล่นด้วย เพราะถ้าผมจำไม่ผิดตัวเกมมันลง App Store บ้านเราเลย ตอนนั้นผมยังนึกอยู่เลย ว่าจีนเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเกมมือถือหรือเปล่า เพราะตัวละครในเกมมันยกเอาทุกอย่างในโปเกมอนมาใส่โดยไม่มีการดัดแปลงเลย ทั้งปิกาจู ฟูชิกิดาเนะ หรือตัวละครหลักอย่างซาโตชิกับคาซึมิ คิดดูเอาอะโปเกมอนมีเติม วี ไอ พี อะ <laughs> ซึ่งก็ตามระเบียบครับ เกมนี้โดนทาง The Pokemon Company ยื่นฟ้องร้องในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ โดยเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์ และกล่าวคำขอโทษต่อสาธารณะ ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่ ศาลประชาชนชั้นกลางแห่งเซินเจิ้น ตัดสินว่า Pocket Monster Reissue ละเมิดลิขสิทธิ์จริง หนึ่งในบริษัททั้ง หก ถูกสั่งให้จ่ายค่าเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านหยวน หรือประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งอีก สาม บริษัทถูกตัดสินว่ามีความรับผิดชอบร่วมกัน แต่ก็ได้ยื่นอุทธรณ์ตามคำตัดสิน แม้ The Pokemon Company จะชนะคดี แต่ได้รับค่าชดเชยต่ำกว่าที่เรียกร้องไว้ และอีก ห้า บริษัทจาก หก ยังไม่ได้จ่ายค่าชดเชยตามคำตัดสินของศาล จากเคสตัวอย่างที่ผมยกมาให้ดูกัน ถ้าพูดกันอย่างแฟร์ๆ Nintendo จะฟ้องมันก็ไม่ผิดนะ อย่างโปเกมอนยูเรเนียมแม้จะเป็น fan-made แต่เขาก็หยิบชื่อหยิบคอนเซปต์ไปใช้จริงๆ ของโปเกมอน Essential มันก็ไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้สร้างเกมคล้ายโปเกมอนนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ใช้สร้างเกมโปเกมอนเลยอะของฝั่งพี่จีนนี่ไม่ต้องพูดถึง อันนี้ควรโดนชัดเจน โดยจากทั้งหมดที่ว่ามา เกมที่มักจะโดนฟ้องก็มักจะโดนเรื่องเกี่ยวกับนำ ไอ พี โปเกมอนไปใช้ทั้งดุนมากกว่า แต่ในกรณีของ Palworld ก็ใช้วิธีการเปลี่ยนดีไซน์ และสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเองแล้วนี่ แต่ก็ยังโดน Nintendo ฟ้องอยู่ดี และในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครทำเหมือน Palworld เลยเหรอ ซึ่งเหมือนในที่นี้ผมหมายถึงการเปลี่ยนเอกลักษณ์และ setting ให้เป็น origin ของตัวเองนะครับ ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็มีหลากหลายเกม ที่นำแนวคิดของเกมโปเกมอนมาใช้ Temtem เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโปเกมอน โดยพัฒนาโดย Crema เผยแพร่โดย Humble Game เปิดตัวครั้งแรกในรูปแบบ Early Access เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ และเปิดตัวเต็มในวันที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสอง ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นนักฝึกเทมเทม ที่ออกเดินทางสำรวจโลกที่เรียกว่า Airborne ประกอบไปด้วย หก เกาะ จับและฝึกฝนเทมเทม ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น หรือทำภารกิจต่างๆในโลกออนไลน์ โดยเกมนี้ใช้วิธีการจับเทม โดยใช้การ์ด หลังจากที่โจมตีจนพลังชีวิตเหลือน้อยแล้ว Cassette Beasts เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่พัฒนาโดย Britain Studio จัดจำหน่ายโดย Lawfully เกมนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม บน พี ซี และต่อมาในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ได้เปิดตัว ดี แอล ซี ที่ชื่อ Gear of the Unknown โดยรูปแบบการเล่นก็ยังคล้ายคลึงกับเกมโปเกมอน โดยที่เราจะใช้มอนในเกมที่เรียกว่า Beast เข้าต่อสู้กับอีกฝั่ง โดยเกมนี้ใช้เทปคาสเซ็ตในการจับ Beast และยังมีระบบฟิวชั่นกับ Beast ที่ร่วมทางกับเราด้วย โคโลมอน โคโลมอนเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Turn Based ที่พัฒนาโดย TrackSoft เผยแพร่โดย Freedom Game เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมโปเกมอน แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในด้านกราฟิกแบบพิกเซล และระบบการเล่นที่เพิ่มความท้าทาย เปิดตัวครั้งแรกบน พี ซี และมือถือ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง และต่อมาบน Nintendo Switch ในปีเดียวกัน ผู้เล่นจะสวมบทบาทเป็นนักวิจัย ที่ทำงานให้กับองค์กร Luxolis โดยมีภารกิจในการปกป้องโลกจากภัยคุกคามลึกลับ ผ่านการจับและฝึกสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าโคโลมอน ผู้เล่นสามารถจับโคโลมอนได้ โดยใช้ไอเทมที่เรียกว่า spinner ซึ่งคล้ายกับโปเกบอลในโปเกมอน นี่เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงๆก็ยังมีอีกหลายเกม แต่ที่ผมหยิบเกมพวกนี้มาพูด ไม่ได้กะจะโจมตีหรือชี้เป้าแต่อย่างใดนะครับ แค่จะบอกว่าในปีที่ผ่านๆมา ก็มีหลายเกมนำคอนเซปต์ของโปเกมอนไปใช้มากมาย แต่ก็ไม่ได้โดนฟ้องอะไร แล้วทำไม Palworld ถึงโดนฟ้องได้ล่ะ เพราะมันเป็นเกมใหญ่เหรอ หรือเพราะมันขายได้ดี เราต้องเข้าใจก่อนว่าที่ Nintendo ฟ้อง Palworld เนี่ย เขาไม่ได้ฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ตัวละครอะไร แต่สิ่งที่เขาฟ้องคือตัวสิทธิบัตรต่างหาก ซึ่งผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้าดูจากรูปลักษณ์แล้ว ผมนึกว่าเขาจะฟ้องเรื่องดีไซน์ตัวละครซะอีก ก็บอกคุณดูสิ เดี๋ยวผมขึ้นเทียบให้ดูเลยนะ นี่ถ้าแค่ดูผ่านๆ ก็แทบจะเป็นโมเดลเดียวกันไปแล้วนะเนี่ย แต่ทาง Nintendo กลับไปฟ้องเรื่องสิทธิบัตรแทน ส่วนตัวผมคิดว่าอาจเพราะถ้าไม่ได้เหมือนกับใช้โมเดลเดียวกัน มันฟ้องไม่ได้หรือเปล่านะ ซึ่งทาง Nintendo ได้ฟ้องสิทธิบัตรสามตัวด้วยกัน ได้แก่ สิทธิบัตรหมายเลข เจ็ด ห้าสี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ระบบการขว้างตัวละครเพื่อใช้เข้าร่วมการต่อสู้ ยื่นขอจดทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และวันที่จดทะเบียนก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นระบบที่อนุญาตให้ผู้เล่นขว้างตัวละคร ลงสนามเพื่อเริ่มการต่อสู้ ฟีเจอร์นี้ใกล้เคียงกับระบบการส่งโปเกมอนเข้าสู่สนามในเกมโปเกมอนหลายภาค สิทธิบัตรหมายเลข เจ็ดห้าสองแปดสามเก้าศูนย์ การขี่ตัวละครสำหรับพื้นที่เฉพาะ ยื่นขอจดทะเบียนเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันจดทะเบียนเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นระบบที่อนุญาตให้ผู้เล่นขี่ตัวละคร เพื่อเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ เช่น บนพื้นดิน ในน้ำ หรือในอากาศ ซึ่งลักษณะนี้คล้ายกับระบบขี่โปเกมอนในเกมโปเกมอน Sun and Moon และโปเกมอน Legends Arceus สิทธิบัตรหมายเลข เจ็ดสี่เก้าสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด การขว้างอุปกรณ์จับเพื่อครอบครองตัวละคร ยื่นขอจดทะเบียนเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ วันจดทะเบียน ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นระบบที่ใช้การเล็งและขว้างอุปกรณ์เพื่อจับตัวละครในเกม โดยโอกาสการจับสำเร็จขึ้นอยู่กับเลือดของเป้าหมายที่เราสามารถลดลงได้ ระบบนี้มีความคล้ายคลึงกับการขว้างโปเกบอลในโปเกมอน Legends Arceus ซึ่งเป็นฟีเจอร์สำคัญในเกม ซึ่งตัวสิทธิบัตรนี้ระบุถึงวัตถุที่มีลักษณะคล้ายลูกบอล ซึ่งใช้ในการจับตัวละครในสนาม ดังนั้นแม้จะไม่ได้จำกัดเฉพาะลูกบอลในความหมายดั้งเดิม แต่เน้นไปที่วัตถุที่มีลักษณะและการใช้งานใกล้เคียงกับลูกบอล เช่นโปเกบอลในโปเกมอน หรืออุปกรณ์จับอื่นๆที่คล้ายกัน ขอบอกก่อนว่าเนื่องจากสิทธิบัตรพวกนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผมไม่ได้เชี่ยวชาญ จึงต้องแปลจากภาษาอังกฤษอีกที หากมีส่วนใดผิดพลาด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วย โดยทั้งสามสิทธิบัตรทำการยื่นขอจดทะเบียน หลังจากที่เกม Palworld เปิดให้บริการไปแล้ว โดย Palworld เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวผมเองไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านกฎหมาย เลยไม่รู้ว่าสิทธิบัตรที่มาจดที่หลังแบบนี้ จะมีน้ำหนักในการฟ้องร้องมากน้อยเพียงใด แม้ระบบที่ว่ามาจะมีอยู่ในเกมโปเกมอนก่อนที่ Palworld จะวางจำหน่าย ในอัปเดตเกม Palworld เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดหนึ่งหนึ่ง ก็ได้มีการอัปเดตการเรียก Pal ของเราใหม่ จากการขว้างไปตามทิศทางที่เล็ง เป็นเรียกออกมาข้างตัวแทน ก็ถือว่าหลบไปได้หนึ่งอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะ โดยสถานการณ์การฟ้องร้องในตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดต ซึ่งความเห็นส่วนตัวของผม ถ้าเกิด Nintendo ฟ้องร้องชนะขึ้นมา ผลกระทบของ Palworld จะอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น เพราะในข้อเรียกร้องของ Nintendo คือ ต้องยุติการให้บริการในญี่ปุ่น และจ่ายค่าปรับส่วนหนึ่ง ในสากลและในไทยเราไม่น่าได้รับผลกระทบอะไร และถ้าหาก Nintendo ต้องการให้มีผลกระทบในระดับสากลด้วย ผมก็ยังคิดว่า Nintendo ไม่น่าฟ้องชนะนะ เนื่องจากสิ่งที่พวกเขาฟ้อง เป็นเรื่องของระบบมากกว่า ไม่เกี่ยวกับตัว ไอ พี ของโปเกมอนเลย ถ้าเป็นกรณีอย่างพี่จีนก็ว่าไปอย่าง ซึ่งในตอนนี้ไม่มีข้อมูลที่ระบุวันแน่นอน สำหรับการนัดพิพากษาคดี พวกเราก็ได้แต่ต้องรอกันต่อไป แต่ก็อย่างที่บอก พวกเราไม่น่าได้ผลกระทบหรอกครับ เล่น Palworld ให้สบายใจได้ นี่ถ้าคดีนี้ Palworld ชนะนะ เราคงมีโอกาสได้เห็นเกมแนวนี้เยอะขึ้นแน่ๆ ส่วนตัวผมถ้าจะมีเกมแนวนี้เยอะขึ้น ผมอยากได้แนว Fighting ลง พี ซี อ่ะ ได้ feel feel Bloody Roar อยู่นะ กลับมาที่เรื่องของการฟ้องร้อง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ผมนึกว่า Nintendo จะฟ้องเรื่องการใช้โมเดลที่เหมือนกันมากกว่า ซึ่งแต่ทาง Nintendo ฟ้องในเรื่องของการ Copy โมเดลไปใช้เนี่ย มันก็ดูเข้าท่ากว่านะ เพราะตอน Palworld ออกก็มีหลายช่อง แกะโมเดลมาเทียบกันหมัดต่อหมัด ก็คล้ายของฝั่งโปเกมอนอยู่พอสมควร แต่ถ้ามาฟ้องเรื่องระบบสิทธิบัตรที่จดมาอย่างเงี้ย มันก็ดูจุกจิกมากไปหน่อยหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ทาง Nintendo ฟ้องมาเนี่ย เป็นการฟ้องเพื่อต้องการให้เกมยุติการบริการจริงๆ หรือว่าเป็นการฟ้องเพื่อแค่รักษาสิทธิ์เหมือนกรณีของ พับ จี กับ Fortnite เพราะอย่างสิทธิบัตรระบบการขี่สัตว์เนี่ย ถ้าเราพูดกันอย่างตรงๆ Nintendo ก็ไม่ใช่เกมแรกที่มีระบบนี้ด้วย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับ กับเรื่องราวการฟ้องร้องของ Nintendo ส่วนตัวผมมีอีกเกมที่อยากพูดถึงหน่อย นั่นคือเกม DokeV ผมเชื่อว่าในปี สองพันยี่สิบ เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นตัวอย่างเกมนี้ผ่านตามาบ้าง โดยเกม DokeV เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน Pearl Abyss Connect ปี สองพันสิบเก้า ตัวเกม DokeV เป็นเกมแนว Open World Action Adventure ที่พัฒนาโดย Pearl Abyss ซึ่งเป็นทีมผู้สร้างเกมชื่อดังอย่าง Black Desert Online เกมนี้มีจุดเด่นในเรื่องการสะสมสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Dokkaebi ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานพื้นบ้านเกาหลี และเป็นเกมที่ผสมผสานการต่อสู้แบบแอคชั่นกับการสำรวจโลกที่สดใสและเต็มไปด้วยสีสัน โดยตอนแรกตัวเกมถูกออกแบบเป็น เอ็ม เอ็ม โอ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมพัฒนาได้เปลี่ยนแนวทางไปเป็น Open World Action Adventure เพื่อเน้นประสบการณ์เล่นคนเดียวที่มีองค์ประกอบการสะสมสิ่งมีชีวิต ซึ่งในตอนแรกเกมมีแผนจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด ในตอนที่ตัวเกมออกมา หลายคนก็มองว่าเกมนี้เกิดมาเพื่อเป็นคู่แข่งโปเกมอน อ้อแต่ระบบต่างกันอยู่นะครับ เพราะงั้นต่อให้เกมนี้ออกตามกำหนดเดิม คงไม่โดนฟ้องอะไรหรอก อย่างมากก็แค่โดนเปรียบเทียบเท่านั้นแหละ เพราะระบบเดียวที่น่าจะเข้าข่ายก็มีแค่ระบบการต่อสู้ ซึ่งพวกเราเองก็ยังไม่ได้เห็น gameplay ที่มันชัดเจนด้วย งั้นผมยกตัวอย่างเกมนี้ขึ้นมาพูดทำไม คือไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่คิดสนุกสนุกว่าถ้าเกมนี้มันออกมาตามกำหนดเดิมแล้วมันดี ผมก็อยากรู้ว่าฝั่ง Nintendo จะ action อะไรมั่งเท่านั้นเอง กับอยากซาวเสียงสักหน่อย ว่าใครยังรอเกมนี้แบบผมบ้าง เห็นมีข่าวแว่วๆว่าจะลงปี สองพันยี่สิบห้า ไม่รู้เชื่อได้แค่ไหนด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดู เข้ามาเม้นต์มากเลยครับ ของพวกนี้คือกำลังใจชั้นดีของผมเลย หากเพื่อนๆชอบคลิปที่ผมทำ ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ
Break it down, down, now.